ฉันอยากดังถึงฉันจะอายุสี่สิบแล้วฉันจะให้นักปั้นมือทองจะปั้นฉัน
อ๋อนมเป็นนมโพกเป็นโพกเอวเป็นเอว
แม่ช่วยปั้นหนูให้ดังเท่าพี่อ้ำพัชราภา
หนูจะต้องเปลี่ยนชื่อนะคะนางสาวสมยอมพร้อมร่วมเพศ นางสาวอสุจิประภาลีลาเลิศ <laughs> นางสาวมีรูนะดอมาแซะใช้สามชื่อนี้ดังปังปังพี่อ้ำตกขอบแน่เลย
ชื่อที่ให้กูเลือกเนี่ยไปขอเจ้าอาวาสวัดไหนมา สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาแม่มาอาบน้ำตัดขน
ผมไม่มีอะลูกทำไงอะ
ไม่ ไม่มีหรอก คุณวิทย์มึงอยากแกงแม่กูมึงสาดไฟทำไม เงาสะท้อนเข้าตากูแสบไปหมดแล้วเนี่ยแม่เลี้ยงแมวตั้งสี่สิบห้าสิบตัวหนูจะให้กำลังใจแม่สนับสนุนแม่แม่คะร่วมบุญร่วมกุศลรับไปเลยค่ะนี่ค่ะงบของเราในวันนี้
โอ้แฮปปี้ขา ไหนดูก่อนได้ทำไมมีแต่เหรียญ
หนูมีงบไปให้แม่ใช้ไปเลยค่ะหมดนี้คนชอบทักหนูว่าบอกว่าหนูอยู่ในกล้องแล้วหนูตัวบวมตัวจริงสวยขนาดนี้แม่
ใช่ใช่ อยากเป็นดาราดังหุ่นเชี่ยเชี่ยต้องกินนี่ค่ะ
แม่อยากได้อะไรเป็นพิเศษคะ
นอกจากอาหารเม็ดของน้องๆแล้วอยากได้ถุงยางเบอร์เก้าอ่ะ
ถุงยางเบอร์เก้าไม่มีที่นี่สิบสองขึ้นครับ
ว้าว
เบอร์เก้าต่ำกว่า standard
ช้างม้างัวควาย
ร้านมันแคบไปหรือเปล่าครับบ่าเราสองคนเบียดกันอยู่
เออ สะโพกหนูว่าลูกสาวผายไปป่ะของ MadamPam กี่ตัวคะลูกๆอ่ะ
ของ MadamPam สี่สิบตัวค่ะของแม่ห้าสิบตัว
สี่สิบตัว ก็ประมาณนั้นโอ้ถุงมันใหญ่ลูก
เอาถุงมันใหญ่เอาไม่เอาเหรอคะ
เอาถุงมันใหญ่
จะเอาไหมคะ
เอาค่ะ
แม่จะเอาไหม
เกรงเกรงใจหนูอ่ะน่ะ
แม่เกรงใจเหรอคะเกรงใจก็ไม่ต้องซื้อค่ะกูให้งบแม่อุ๊บสองพันถุงละพันห้า
อืม พันห้า
ถ้าแม่แบกไหวหนูให้แต่ถ้าแม่แบกไม่ไหวหนูไม่ให้
ไหวผู้ชายเป็นร้อยโลยังแบกเลยเออ
สู้เออ
โอ้โอ้อา
เอาไปสิเออ
อา เอาอืมเพื่อลูกแม่ต้องทำได้
เราซื้อให้แม่อุ๊บเนี่ยสามกระสอบแต่ทางร้านเนี่ยร่วมให้กับ MadamPam จากร้านช็อกกระดูบทั้งหมดห้ากระสอบค่ะ
เออขอบคุณมากนะครับก็
โชว์ตัวสิคะโชว์ตัวสิคะทำดีมึงโชว์ตัวค่ะน้องต้นกล้านะคะ
ก็น่ารัก เลี้ยงหลายตัวเหมือนกันเห็นบอกได้ไหม
เขาก็เลี้ยงหลายตัวค่ะแต่เลี้ยงผู้ชายเยอะกว่านะคะอีเจ้าของร้านมันถนัดเลี้ยงผู้ชายมันไม่ชอบถนัดเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวค่ะมันบอกเยี่ยวเหม็นส่วนผู้ชายเยี่ยวหอมนะคะช็อกกระดูบมีทั้งหมดกี่สาขาคะ
อ่า
มีทั้งหมด ยี่สิบห้า สาขาแล้ว
จริงๆแล้วนะคะควรบริหารสาขาเดียวให้ดีก่อนนะคะแล้วค่อยเพิ่มเป็นสองสามสาขานี่เล่นเปิดทีเดียวยี่สิบห้าสาขาบริหารทันไหมล่าสุดไปลูกจ้างบอกว่าหนูกำลังจะลาออกค่ะแม่ค่อยเจอกันใหม่นะคะตอบว่าไงดีคะ
นอนประตู
โน่นปะโถของเยอะขนาดนี้แม่ประทับใจไหมคะ
เป็นครั้งแรกที่มาร้านใหญ่เพราะว่าปกติก็จะร้านเล็กๆเราจึงมีปัญญาเข้าไหมพอเข้ามาแล้วรู้สึกว่าคุณต้นกล้าน่ารักมาก take care ดูแลอย่างดีนะคะ
ดังนั้นนะคะใครก็แล้วแต่ที่อยากมาร้านช็อกกระดูบนะคะทุกร้านทุกสาขาค่ะติดแอร์ค่ะคุณวิทย์คะ
อะไร
ปากนี่เราก็มีลูกแมวเพิ่มนะคะเราก็ต้องซื้อนมนะคะซื้อไปด้วย เลือกไม่หยุดเลือกไม่ถูกแม่ หมดนี่แม่อุ๊บจะได้กลับบ้านไปให้แมวที่บ้านขอบคุณร้านช็อกกระดูบด้วยนะคะ